พี่น้องเอ้ยถ่ายดอกผักขะแยงให้เบิ่งก่อน สบายดีเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อ ผักขะแยงพี่น้องต่อจากคลิปก่อน หาหน่อไม้ก็บ่ได้ซ้ำดอก สิเมื่อแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย บ่ได้หน่อไม้ หน่อไม้ไม่มีจ้า มีแต่ผักขะแยง เบิ่งนี่ก็เจ้าตากข้าวพี่น้อง ข้าวฝนตกห่ำ แต่เฮ็ดกระบาบเขาเจ้า ฝนตกห่ำข้าว เขาเจ้าตากข้าว ได้ผู้ไอ้กบนี่เลาะเบิ่งซั่นน่ะ ผักขะแยง ผักขะแยงเฮาบ่ได้เก็บเอาบ่
เอาตัว เก็บเก็บเก็บ
ผักขะแยงงามบ่พี่น้อง มันยังกอบ่ใหญ่ยังงามบ่พอ หาอยู่แถวแคมป์หนองมันจะงามหน่อยกบ สายลมเดือนตุลา ออกพรรษาพัดมาตึงตึง ใจฉันมาคนหนึ่ง
เอาดอกไปส่งให้เดี๋ยวดอก
เขาก็ขี้ลายขี้ลายเขาแคมห้วย นี่หน่อไม้ไหนกบ กบ นี่หน่อไม้น่ะ
โอ้ยมันยาวแล้ว
ของเฮาเขาเป็นตัดกับตัดได้กันเนี่ยกบเว้ย เนาะ ไปย่างไปเบิ่งหน่อไม้ก่อนนะ วิวงามบ่พี่น้อง วิวสวยไหมจ้าพี่น้องจ้า เบิ่งหน่อไม้ก่อนเด้อ
ดึกบอลป่าคอค่อยแข็งพักกันยังหีหมอยแหล่ลงวังน้ำ
ต่อแล้วไหม
เบิดเลยดิ
ต่อบ่เป็นห้องบ่เป็น
เอา ได้แต่จำน่ะ
อืม เบิ่งได้ไหมลุงกบ
ไฟมากลจีดอเท่านี้ เมื่อก่อนพี่น้องเอ้ย เมื่อยเมื่อย น้าซายจีดอกมาเบิ่งดูจีรอเจ้า น่าไล่ปานใด
บ่เห็นหันกิโล
ใส่จีรอ
อยู่ลุมบ่ ได้หลายเติบอยู่
มาใส่
นั่นล่ะ
<laughs>
ประมาณสาม สามสิบตัวเนาะ
เมื่อยบ่
เมื่อยเมื่อย
เมื่อยหลาย
เมื่อยหลาย
เมื่อย ย่างสิบ่ฮอดเลยคิดว่ายัง <laughs> ให้เด็กน้อยเอาขี่รถลงมา
มันจะออกเลย เดี๋ยวมึงท้ากูตีบอกเขามาเอา
<laughs> มื้อนี้ข้าวก็สุกเต็มทุ่ง เกี่ยวบ่ได้ ย้อนฝนตก
เราอยากเลิก
ผู้ใดตัดน่ะเอ้ยทักบ่
เราหาไปตัด
ต้นหยังนี่ไอ้กบหมากส้มแสวบ่
ขึ้นเสือ
เออดอกส้มแสวเป็นแนวนี้บ่ไอ้กบ
หมากมันคืออะไรเนาะ
หัวบัวเลย
เออดอกมันเป็นแนวนี้เนาะ ข้อยหาก็สิเห็นดอกส้มแสว
แค่แค่กินแล้วมีแหง
ป้ากล้วยผู้ใดน่ะไอ้กบ เออ
หมาไม่ใหญ่
เขาไอ้กำพร้างามเนาะ
เออน้ำเขามาหาตุ่มเลย นก
เอามาค้ามไปกินส้มมาค้ามไปกินส้ม เดินก็กว้างอยู่เด้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็ เหยื่อมาค้ามอย่างต้อยเอาเอาไม่ไม่ก็เอาก็
แดนแค่หัวเดียว แดนนี่ฮอดลากเล็กดูบ เอาหัวแล้วนะ
เออ
ใครคนเกิดวันจันทร์นะ
ไม่กบ
เจ้าเกิดวันหยัง
สำคัญ
จะเกิดว่าหยัง
เจ้าเกิดวันจันทร์ที่ไก่ก็วันคาน
อืม
โอ้ยเจ้าเกิดวันคานไก่ก็วันจันทร์
นั่นเป็นยัง
เอางามเลย
คนเกิดวันจันทร์น่ะเขางาม
เอาเกิด
เกิดวันจันทร์ข่อยงามบ่ ผู้ใดตัดข้าวให้เอ้ยทัก ตื่นให้ตื่นมือสวรรค์
ตื่นมาสวรรค์ หมดแล้วโอ้ยไม่นอน
ป้าข้าวยังคือลมคักแท้น่ะ
ว่ามันนอน
หึ
นอน
ไอ้สั้นที่บ่ได้ตัด
คอกอิหยังแล้วเนี่ยไอ้อันไอ้กบ
ฮะ
คอกอิหยังแล้ว
ใส่แล้ว
โอ้คอกไก่แล้วคือใหญ่แท้
หัวใส่แล้วมันนอนนอน
โอ้ยข้าวพี่น้องมึงเนี่ย นอนแอดแลด
แค่แค่แค่กินแล้วมีแรง
ขอกินน้ำข้าวในพอมีแห้งเมื่อยแห้งเลย หน้าเจ๊ห้อยก็ เมื่อยแห้งพี่น้องเอ้ย ย่างจนสิบ่ฮอดเฮือนย่างสิบ่ฮอดแล้วเมื่อย อืม โอ้มะขามโต ข้าวก็ล้มล้มพี่น้อง กินยังมาเด็ก
มีกันแม่เขาอยู่เนี่ย
เมื่อยแห้งพี่น้อง
สวัสดี
อืม
สบายดีพี่น้องเห็นไหม ทุกเผ็ดทุก
มาได้ไหม เห็นนะ
กินแจ่ว
สบายดีพี่น้องมาเด้อ
มาสิหอดเฮือนแล้ว
เมื่อยก่อน
นั่งพักผ่อนก่อน
กินให้มึงหยาเต็มสูงกินให้มึง
เจียวยังน่ะ
เดี๋ยวพริก
มาเลยดังในบักคำ ตอนน้ำเย็นมากินไปหมด
บุมี
อีหยังคือบ่มีน้ำเย็นขึ้นตู้บ่มีตู้เย็นบ่
นี่ผมบริให้เขา
โอ้ย เจียวอันไปแดกคือหยังนี่
น้ำปลาบ่
มอดไปนะมากินนะครับ
เฮ้ยมัน
เอามาขึ้นมาตั้งกินแน่มันติ
น้ำในเรือนเฮายังอัน หมดจะเข้ามาส่งเอาขึ้นตั้งให้เราอยู่นะ อืม จักชั่วโมงอ่ะ
อ่ะ ผมนี่ ผม
เขาใหญ่เอียงเลย
มาเลย
พวกเอ้ยกะนะ ที่มานะเออลองนะ
แม่นซะบ่ บ่แม่นเด้
แมน
เออ
เมียเธอตะกี้สุมเฮาได้เล่นนะแน่หน้ามันนะ
โอ้ยเขาเคยปาดนะ เคยเอามานะ
ทำให้ผมครับ
ขามตัวนี้มันอยากหวานบ่ หามันในกระตา
ในกระตา
ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งเท่ แถมหวีผมเป จังแม่นเท่อ้ายเอ้ย ลองเพลงฟังในกบ เอ้ยพี่เมลใช่
จังหวะมาโรงเรียนนะ ไปปอตีน้ำไทย ป้าเมื่อเจอเนาะ มาให้เลยคำหนึ่ง อืม อร่อยมาก อืม
เทตาบ่มัน
มาแต่หาหน่อไม้
ดูด้วยจีรอนออกต่างหาก
มาพออัน แจ่วของเด็กน้อยญาติของเด็กน้อยกินพี่น้องเอ้ย เบิดเลย
แกะแม่ค่ะจอกแกะได้
เนี่ย
บ่ได้ นาเนาะตั้งนาเนาะนาเนาะ
หาหมากกะทินใช่ปะ กบจำไหมนะ
นี่สิเอามังนาวไปกินส้ม เอาน้อยๆหน่อย
หาหมากกะทินใช้กินแกงกับแกงหน่อไม้
เพื่อนไอ้เล็กนี่
หลายบ่
จอกมันก็บ่เอามาให้เลย ที่จริงจุ๊บเฮาสิฮอดเรือนแล้วมันคือบ่ย่างมากินในเรือน นี่สิฮอดเลย เนาะ เอาแม่ลุงกบน้ำ
หมากยัง
นะ โอ้ย
พอ
อาบอสไปเก็บมาครับพอละ
ไปไป
เมื่อยแห้งพี่น้อง เจ้าสิยามทางไหน
นี่แหละขามไปทงเอาน้ำ ไปแดง เอา
บ่ได้ขอถือบ่ได้
เอาไปนี้เนาะ
เด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ไว้เจอกันคลิปกินแกงมันได้บัดนี้กินมันได้กินแกงหน่อไม้
ดอกดอกบอกอีกหน่อยเด้อไมค์ของเขาดูดอเดินนี่เด้อ
สวัสดีเด้อพี่น้องขอบมกขอบใจหมู่ทุกคนทุกคนที่เข้ามารับชมมาเบิ่ง ฝากกดไลค์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ไว้เจอกันคลิปหน้า สิถ่ายตอนแกงหน่อไม้ซุ่มกันให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย สบายดีเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อ